นายปรีชาเดชพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์และผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครสวรรค์ได้เข้ามอบนโยบายให้แก่ชุดปฏิบัติการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองจิก ปางงู และชุมตาบง ในอำเภอชุมตาบงและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลานหมาใน พนาสวรรค์ และแม่กะสี ในอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งทั้งสองอำเภอได้นำคณะเข้าพื้นที่เพื่อมอบแนวทางการปฏิบัติงาน และสอบถามปัญหาอุปสรรคของชุดปฏิบัติการทั้งสี่ชุดของแต่ละอำเภอในพื้นที่ดังกล่าว อัมพล จับสอนทิพย์ รายงาน